โครงการวัดสร้างสุขบรรเทาทุกข์ ถวายกรมหมื่นสุทธนารีนาถ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาทุกข์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 พระมหาวิสันเขมสัจจวาที เจ้าอาวาสวัดคลองใหม่ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดคลองใหม่ สมาชิกสมัชชาศีลห้ากรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายสุทธิพงษ์เสมสูงเนิน นายกสมาคมพุทธบริษัทส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา เป็นประธานเปิดโครงการ วัดสร้างสุขบรรเทาทุกข์ ถวายกรมหมื่นสุทธนารีนาถ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับชาวชุมชนคลาวเทคจำนวน 64 ชุด เพื่อบรรเทาทุกข์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทัศนารีนาถ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ณ ชุมชนคลาวเทค เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร